무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
ยองฮี
ยองไหนอ่ะ
<laughs> ยองนี้แหละยองฮีคนเนี้ย
อ๋อ วันนี้พี่เอกลองเปลี่ยนหน้าตากับทรงผมดูเพราะว่าน้องบอกว่ามันควรเป็นผมอย่างอื่นแล้วก็หน้าตา <laughs> อย่าเอาหน้าตาพี่เอกไปใส่เลยหนูรับไม่ได้
น่ารักมากเลยอ่ะยองฮีคนนี้ไม่คิดว่าพี่เอกจะแต่งตัวเป็นแบบน้องยองฮีน่ารักตะมุตะมีแบบนี้นะเนี่ยดูดิ
รู้สึกว่าจะตกกะเยอะไปหน่อยว่าแต่ว่าอันนี้แมปอะไรเนี่ย
<laughs> แบบ Squid Game ไงพี่เอก
จริงเหรอ
ใช่แต่แบบว่าดูสิมาดูเลยนี่เร็วดูตุ๊กตายองฮีตัวจริงนี่อุ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้โห ทำไมแมปสูงสูง
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะแถมหน้าตาตะมุตะมีน่ารักกว่าพวกเราอีกนะ
จริงอ่ะ
เงยหน้าลองไปดูข้างบนสิ
นั่นน่ะเอ๊ะพี่เอกเห็นแล้วดูดิ
โอ้โหนี่มันอะไรอะ
พี่เอกว่าแบบใกล้เคียงกับ Tower of Hell มากเลยนะ
โอ้สูงมากเลยอะพี่ฝนยังแหงนเยอะโป๊ะเออใช่เนอะลืมไปจอดลืมว่าเราอะใส่ชุดกระโปรงมา เอายังไงดีอะพี่เอก
อืม ก็ต้องไปแล้วแหละ
ต้องไปแล้วใช่ไหมอะ
มา
แล้วเขามีตัวช่วยอะไรให้เราหรือเปล่าอะ
เขาม
นี่ไงี
สปริงอยู่อันนึงอ่ะสองอันสิ
หูหูหูพี่เอก
เฮ้ยโดดสูงมากเลย
หูหูกระโดดสูง หูกระโดดอย่างสูง
แล้ว อันสีแดงเอาไว้ทำอะไรอ่ะสีแดง
ไม่รู้ดิ
โดดเตี้ยแต่ว่าอู้กระโดดไกลมาก
หุย หุยสีเร็ว สีแดงกระโดดเร็วหุยกระโดดเร็วมาก
โอ
ฮึบ้ เออสีแดงเร็วมากอะ
พี่เอกว่าเอาสีน้ำเงินดีกว่า
ใช่เพราะว่าสีแดงอะมันเร็วเกินไปแล้วเราจับจังหวะไม่ได้ไง
เราต้องไปทางไหนไปทางนี้ละกันพี่เอกว่า
ทางไหนดีอะ
ทางนี้ดูปลอดภัยดียิ้ว
ทางนี้นะ หุยมันสูงมากเลยอะ
เฮ้ยพี่ฝน
หุยดูยองฮีดิเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูยองฮีแบบชัดๆก่อนฮึบ
หืม
นี่เห็นเปล่า ตัวใหญ่มากแถมปากแดงๆเลยอะ
นี่พี่เอกต้องกระโดดกลับไปใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วไปเลย
เอ้ามาแล้วอ่ะ
<laughs> เอ้าทำไมอะ
ขอดูชัดๆมั่งดิ
เห็นยังอะ
ขอซูมออกหน่อยนะใหญ่ไปหน่อย
เนี่ยยองฮีสวยมากเลยอะหน้าตาตะมุตะมิเห็นไหม
แล้วทำไมเขาไปอยู่นอกกระจกอ่ะเอ้าโธ่พี่เอกตายเลยอ่ะ
เขาคงกั้นเอาไว้อะดิไม่ให้เราแบบไปโดนตัวเขาอะไรอย่างงี้เปล่า
เหรอ
ไปเหอะพวกเราเอ้าเอ้ยหล่นเลยเฮ้ย
นี่พี่เอกเอา อันนี้ไปด้วยดีกว่า
โธ่ พี่เอกอะ หล่นจนได้เดี๋ยวเอาสีฟ้าไปนี่แหละดีแล้ว ฮึบ นี่กระโดดอย่างสูง ฮึบโหพี่ฝนขี้โกงอะ โหขี้โกงที่ไหนจอร์จเขามีไว้ให้เราใช้เราก็ใช้ไง
เย้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาวัดฝีมือกันเลยไหมพี่เอก
วัดฝีมืออะไรอ่ะ
เราไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงไง นี่นี่นี่แบบนี้ไปแล้วนะ
ไหวเหรอ
นี่ไงสีสันสดใสมากโอ้โหชุเดะเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ฝนแน่ใจนะว่าพี่ฝนไหวเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวนะพี่เอก พี่เอกไปไหนอ่ะ
นี่ไง
เขาขึ้นไปข้างบน <laughs> ทางนี้
อ้าวไม่ใช่โดดทางนี้เหรอ เอ้าปะโท
ไปไหนเนี่ยโอ้โห
เอ้ยอ้าวเลยตกลงมาตั้งแต่แรกเลย
มาเร็ว ฮึบฮึบไปแล้ว
แย่แล้วพี่เอกตกลงมาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ไปดีกว่า
โอ้พี่ฝนนี่แบบ
ไม่รอแล้วพี่เอก
เราก็ไม่บอกกันเลยว่าทำยังไง
เอ้าพี่ฝนก็สังเกตเอาตรงที่มันมีลูกศรไง อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างกำลังขึ้นได้ใหม่
โอ้โหไกลมากเลยอะ
แป๊บเดียวแหละ
อุตส่าห์แต่งตัวมาซะสวยแสดงว่าไม่ชินใช่ไหมอะ
มันผิดปกติอะโดดแล้วลมมันเย็น
พี่ฝนพี่เอกอะเขาแต่งตัวสวยกว่าพี่ฝนอีกนะแหมจอร์จว่าไปนั่นมาเร็ว
กำลังตามไปนะ อ้าวว่าแต่ว่า
ทางนี้ทางนี้
ทำไมพี่เอกเดินเหยียบไอ้แท่งเลเซอร์แล้วพี่เอกไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่ฝนคิดว่ามันจะทำให้เราอะเลือดลดลงไปนะนั่นไงพี่เอกเลือดลดไปแล้ว
ลดนิดเดียวเอง
งั้นพี่ฝนไปก่อนก็แล้วกัน พี่เอกสังเกตดูไหมอะว่าด้านบนอะเขามีแถบอะไรไว้ให้เราด้วย
แถบอะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าเขาจะมีเหมือนกับน่าจะเป็นเราผ่านด่านที่เท่าไหร่แล้วประมาณนี้มั้ง
พี่เอกว่ามันสูงไงคราวนี้ถ้าเรามัวแต่แบบมากระโดดอย่างเงี้ยพี่เอกว่ามันไม่ทันแน่เลย
เราต้องกระโดดยังไงอะ
พี่เอกว่าแบบต้องใช้ตัวช่วยที่เขาให้มานั่นแหละถูกแล้วแหละ
จริงเหรอต้องไปแบบเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นมันก็จะช้าไง
ฮึบอุ้ย อุ้ยมันโดนอะมันเฉียว
ฮึบอึบเนี่ยไปเร็วเลยอ่ะโหแบบ
มันเฉียวพี่เอกมันเฉียว
โอ้ I am
เฮ้ยนี่ ไงหัวมันเลย
a pro เฮ้ยชึบเฮ้ยเอ้ยเกือบไป โหสุดยอดมากเลยอ่ะสปริงพวกเนี้ย
สปริงมันเร็วมากเลยอ่ะพี่เอกพี่ฝนมองไม่ทันแล้วอ่ะ
ใช่ มันก็วิ่งอย่างเดียวเลยพี่เอกวิ่งอย่างเดียวเฮ้ยตรงนี้มีขายของด้วยอ่ะ
ขายอะไรอ่ะ
คาวกาย
อ๋อเป็นก้อนเมฆเหรอ
ใช่แล้ว โอ้ตรงนี้ก็มีขายบูมบ็อกด้วยนะ
ขายบูมบ็อกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไว้ ทำอะไรอ่ะเอาไว้ฟังเพลง
เอาไว้ฟังเพลงเอาไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง
อ๋อใช้ที่กระโดดสูงเหรอ
ใช่มันต้องใช้แบบ เขาเรียกว่าใช้ตามสถานการณ์
อือหืออือหือพี่ฝนไปแล้วพี่เอก
ใช่ไหมเขาอุตส่าห์ให้มาแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ใช้ก็เสียดายแย่
ไปแล้วทุกคน
นี่แล้วก็ใช้สีแดง
เฮ้ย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 
ตืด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 เร็วมากเลย
เฮ้ยอือหือเกือบไม่ทัน
ฮึบปึ๊บ
ไปแล้วอือหือโอ้โห
เอ้ยโอ้โหพี่เอกหล่นลงมา
โอ้ ยนี่แบบวิ่งเร็วมากพี่เอก
หล่นลงมาตรงนี้เลยเหรอ
พี่ฝนวิ่งเร็วมากเลยอ่ะพอวิ่งเร็วแล้วปุ๊บมันไปยาวเลยอ่ะจริงๆ
แล้วทำไงอ่ะ
เอ้ยโอ้โหหล่น
พี่เอกหล่นลงมาชั้นล่างเลยอ่ะ
ตึง
โธ่
พี่ฝนก็หล่นลงไปชั้นล่างเหมือนกันทำไงดีอะ
ทำยังไงอ่ะเราแบบ reset ได้ไหม reset ปึ้งอ๋อ reset ตัวละครได้แล้วก็จะกลับมาอยู่จุดเดิม
reset ยังไงอะ
reset ข้างบนนี่ไงกลม
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเข้าใจแล้ว
ๆแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนนะต้องไปทางนู้นใช่ไหม เฮ้ย
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนต้องวิ่งมาทางนี้
เอ้ย
วิตรงนี้มันแบบมันแกว่งได้ด้วยนะ
นี่โดดไปทางนี้ เอ้ยโอ้โห โอ้โห ยาวเลยทุกคน
อันนี้มันลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันแบบเรืองแสงได้ด้วยอ่ะ
นี่เราต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้นี่
ฮึบ
เราต้องไปทางนี้ต้องไปให้ตรง
ฮึบ อือหืออือหือหูข้างหน้า
ๆฮึบ
ข้างบนอย่างสูงเลยอ่ะ
นี่โอ้โหโดดขึ้นมา สบายใจเลยนี่
อยู่ไหนแล้วนั่น
เรามีแบบ jumper
jumper เหรออ๋อสูงใช่ไหม
ตัวช่วยเนี่ยมันก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะ
เอ้ยโอ้ยหูหล่น เดี๋ยวขอ reset กลับไปก่อน
ถ้าตายเราก็ reset เลยนะทุกคนนะ เนี่ยพี่เอกว่าใช้ jumper ดีสุดแล้วเพราะว่าเราแบบยังคอยกะจังหวะได้ไง
แต่ว่ามันช้าไงเอามันทะลุได้เลยนี่นะ
พี่เอกก็ว่า มันก็ไม่ช้านะ เราก็คอย save ไว้ตามจุดน่ะ
นี่ไงพี่ฝนไปข้างบนแล้วพี่เอกพี่ฝนไปแล้วนะ
เออเอาเลยเดี๋ยวพี่เอกกำลังตามไป
แต่มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยแล้วนี่ไปทางไหนเนี่ยโอ้โห มันมีแบบที่ควงสว่านด้วยอ่ะ
ที่ควงสว่านด้วยเหรอ
ใช่ใช่นี่ไงอืด
พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่เอกมันต้องใช้ตามสถานการณ์จริงๆด้วยอ่ะ
ใช่เราจะกระโดดส่งเดชไปเลยไม่ได้ไง
นี่ไงอันนี้ต้องใช้อันนี้แล้วล่ะ
ฮึบ
เราต้องใช้ที่กระโดดสูง ฮึบ ฮึบ
นี่ต้องคอยเหยียบ
นี่ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยน
ไม่งั้นน่ะเราจะวิ่งเองอ่ะเราไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่าด่านเขาออกแบบมาแบบนั้น
ไปยาวไปยาวไปยาวไปอึ๊บ
เออ อุ้ยพี่เอกเจออะไรไม่รู้อ่ะเป็นลูกตุ้มอ่ะ
ไปแล้วพี่ฝนไปแล้วพี่เอกพี่ฝนมาขึ้นอันบอลเกงกิสีเขียวแล้ว
บอลเกงกิสีเขียวไหนเนี่ย
นี่ไงข้างบนนี้เห็นเปล่า
ไม่เห็นนะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนแล้ว
ทำไมพี่ฝนไปเร็วแท้
ฮึบ
เฮ้ย ฮึบ
โอ้ยตาลาย
พี่เอกจะต้องไปทางไหนเนี่ย เอ้าพี่เอกต้องไปทางนู้นเหรอ
โอ้โหเลือดลดอ่ะ
แล้วงั้นถ้าเราแบบกระโดดย้อนถอยหลังไปอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
เลือดลดไปเยอะเลย
คือพี่เอกกระโดดอย่างนี้ได้ไหมพี่เอกกับกระโดดอย่างนี้ได้ป่ะ
กระโดดยังไง
อ๋อมันไม่ถึงเนาะ
ไปแล้วพี่เอกพี่ฝนไปข้างบนแล้วนาไปชิงช้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยลักไก่ได้ด้วย
ลักไก่อะไรหรอ
พี่เอกโดดมาตรงนี้ได้เฉยเลยอ่ะ
อุ้ย จะถึงข้างบนแล้วไหมเนี่ยโหอีกยาวไกลเลยอ่ะจอร์จ
ทำไมพี่ฝนไปเร็วแท้
ฉันว่าวันนี้พวกเราคงไม่ถึงแน่นอนเลยอ่ะมันสูงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกตามมาแล้ว
ตามมาแล้วเหรอ งั้นต้องรีบไปเฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะโอ้ที่กระโดดโอ้โหมันสับวาง อุ้ยมันสับวางทางไหนล่ะ
สับไปไหนอ่ะ
อือหือ
โอ้ พี่เอกว่า
บางทีเขาหลอกเราด้วยนะ
ด่านออกมาโหดมากเลยนะจะบอกให้
ใช่เอ้ย
คือมันไกลอ่ะ
จะตายแล้วเนี่ย
โหดูดิกระโดดทีนึงถ้าไม่มีสปริงนี่พี่เอกตายไปหลายทีแล้วนะ
ถ้าไม่มีสปริงนี่พี่ฝนวันนี้ก็ไม่ถึง
ฮึบ ใช่เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการกระโดดขึ้นอ่ะใช้สูงเอามากๆเลยทุกคน
อุ้ย ทางไหนต่อเนี่ย
ใครที่กระโดดไม่ใช้สปริงนี่คือแบบสุดยอดมากอ่ะ professional ตอนนี้พี่เอกมาถึงตรงนี้แล้วนะ
พี่ฝนใช้ speed อะ speed สปริงอะโอ้ reset ตัวละครก่อน
พี่เอกก็อยากจะใช้อยู่เหมือนกันนะ
ทางไหนต่อเนี่ย โอเค อือหืออือหืออือหือ ไปแล้ว
โอ้
โอ้ my god
เกือบไป พี่เอกตามมาแล้ว
พี่ฝนไปแล้ว โอ้ยหล่น
พี่ฝนถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยเหรอ
<laughs>
โหไปซะเร็วเชีย
เราต้องรีบไปอ่ะ เราอยากรู้ว่าข้างบนอ่ะมันเป็นยังไงไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหตัวหลุด ตัวขาดเลยอ่ะแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมพี่เอกอยู่ตรงเนี้ย พี่เอก save แล้วนะข้างบนน่ะ
เนี่ยมันวิ่งได้ยาวเลยทุกคนดูดิ
พี่เอก save ข้างบนแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ปึ๊บ มัน save ไม่โดนหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้พี่เอกต้องไปตรงจุดนู้นมันมีจุดของเขาพี่เอกเลยจุด save แบบลักไก่ไป
เอาเหรอ
ใช่เขาเลยไม่ยอม
เอา อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ลงมา26เลย
ว้า พี่เอกพี่ฝนเกือบได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ 40% แล้วว่ะ
<laughs> นำไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เอกตามไป โหนี่ไงแบบเราลักไก่
เอาหล่น
โดดมาตรงนี้ไม่ได้ไง
เอาใหม่ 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 โห คราวนี้เราแบบตายบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดมีตัวช่วยอ่ะ
พอมีตัวช่วยเราก็เลยเต็มที่
ใช่ เต็มที่ไปเลยทุกคน
เต็มที่ตายเต็มที่เลย
<laughs>
เต็มที่กับชีวิต
ไปแล้ว
สู้ๆน้องตุ๊กตายองฮีมาแล้ว นี่
วิห้ามโดนด้วยอ่ะ โอ้โห
เอ้ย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 โอ้โหต้อง reset ละ
อันนี้เป็นบันไดงูเลยอ่ะพี่เอกข้างบนเนี้ย
เป็นไงอะ
แต่ว่าพี่ฝนแบบอาศัยแบบวิ่งเร็วไง พอวิ่งเร็วแล้วมันก็ข้ามไปได้เลย
มันต้องใช้ตามสถานการณ์ไงถ้าเราใช้แบบ
อือหืออือหือ
ใช้เยอะกว่าเราก็จะลำบากไง มันก็จะเลยอ่ะต้อง control ดีๆอ่ะ
ไปแล้วเพื่อน ไปแล้วเพื่อน โอ้โห เพื่อนนี่แบบสุดยอดเลยอ่ะ เขาไม่ใช้เลยนะ
โอ้โหเพียกไม่ได้อ่ะเพื่อนเพื่อนไม่ใช้แต่เราต้องใช้อ่ะ
เฮ้ยหล่น <laughs> อุ้ยหล่นยาวเลยอ่ะ
หล่นแล้วแบบ
หล่นยาวงั้นเอาอันนี้ไปก็แล้วกันดึง
เอ้ยโธ่ ทำไมพี่เอกหล่น
ดึง
โอ้โหทำไงดีอะ
ดึง อุตส่าห์แบบใช้แบบตัวกระโดดสูงแล้วยังแบบ อ้ายหล่นอีกแล้วว่ะ
แล้วก็มีจุด save แล้วเราต้องไม่โลภด้วย
โห พี่ฝนอุตส่าห์แบบ จะรีบไป ยิ่งรีบเหมือนยิ่งช้า
น้องตุ๊กตา
โอ้ยโอ้ย โอ้โห หล่นอีกแล้ว
ยองฮีของพี่เอกเนี่ย ตัวสั้นไปหน่อยนะ
พี่ฝนดูเหมือนว่าพี่ฝนนี่จะหล่นบ่อยจังเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าจอร์จเราค่อยๆไปดีกว่า อุ้ยพี่เอกวันนี้จะถึงไหมเนี่ย
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกวิ่งแล้ว
อุ้ยพี่ฝนหัวร้อนแล้วว่ะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะว่าไม่ไหวไม่ไหว
โอเคเปลี่ยนของกัน
อะดูดิโอ้โหไม่เอาแล้วเนี่ย
ใครหล่นลงไปเนี่ย
พี่ฝน
ต่อหน้าต่อตาเลย หล่นบึ๊บลงไปเลยอะเมื่อกี้
เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
อะไรอะก็นำอยู่ไม่ใช่หรอจะจบแล้วด้วย
จะจบแล้วว่ะ
เออ
เราก็แบบ
นี่ไงพี่เอกกับใจเย็นๆไปเรื่อยๆอ่ะพี่เอกไม่ค่อยตกหรอกนะ
จริงเหรอ
เออแต่พี่เอกก็ไม่ค่อยผ่านอ่ะ
พี่ฝนตกบ่อยมาก
อ้าวดันขึ้นมายืนอยู่บนนี้ได้
แล้วก็แบบหัวร้อนแล้วเนี่ยเริ่มหัวร้อนจัดๆแล้วอ่ะ
โอ้พี่เอกออกมาอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้อยู่ตรงเนี้ยตรงบอลพลังงานน่ะ
นี่ถ้าแบบ ให้มาเล่นแบบนี้อีกรอบนะสงสัย ปวดหัว
เอาเป็นคนชวนเข้ามาเองนะแท้
ทางไหนต่อ
นี่อาศัยว่าอยู่ข้างๆกำแพงนะครับ
อ่ะ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
จะมีเพื่อนๆคนไหนที่แบบนั่งทนดูเราตกลงไปมันแบบจนจบคลิปบ้างมีไหม
น่าจะมีอยู่นะ
ตกโอ้ พูดไม่ทันขาดคำตกอีกแล้ว
นี่พี่เอกมาแล้วพี่ฝน พี่เอกกำลังตามพี่ฝนมาแล้ว
อะไร โอ้ย ไปแล้วพูดไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมตกจนได้ พี่หวานกระโดดให้มันดีๆมั่นๆหน่อยตรงนี้ลูกบอลมันแบบเล็กมากเลยนะเออใช่จอร์จลูกบอลมันแบบเล็กๆติดเดียวเลยอ่ะแล้วก็สีสันแบบสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปแล้วทุกคน
เฮ้ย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 โอ้โห
<laughs> พี่เอกจะมาชนะเหมือนกระต่ายกับเต่าให้ดู
กระต่ายกับเต่าเลยเหรอ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กระโดดดึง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 อยู่ข้างล่างหน้านะ
เออมันก็ไม่แน่หรอกพี่ฝนอาจจะติดยาวแล้วพี่เอกก็อาจจะไปได้ก็ได้
ดึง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 เป็นยองฮีน้อยอยู่ข้างล่างหน้านะ
เออนี่แหละพี่เอกกำลังมาแล้ว
โหมัน ไม่ได้หรอก
นี่มาแล้วทุกคน มาช้าแต่มานะ
นิวสาซูมไกลแล้วเนี่ย โอ้ยหวาดเสียวอ่ะ
โอ้ นี่ขึ้นมานี่
โอ้ยลุ้นน่ะอันนี้แบบยาวนะ
นี่ อีกนิดเดียว
ว้าย โอ้ย
ตามขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วอ้า
เซฟก่อนดีกว่า
เย้
ถึงแล้วเหรอ
เอาทำไมมัน95ทำไมมัน95อ๋อมันยังมีข้างบนต่ออีกทุกคน เดี๋ยวมันมีข้างบนต่อเราก็ต้องไปข้างบนต่อ
โอ้ยโธ่
เอ้ยทำไมอะ ทำไมตายอะ
เอ้ยอ้าวลืมใส่สปริง <laughs> อันนี้เดี๋ยวพี่เอกจะไม่ใช้สปริงละอันเนี้ยมันแบบมันชิวๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โหไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ใส่สปริงไม่ได้อ้าวได้เหรอ คืออะไรอ่ะคือพี่เอกแบบยืนอยู่เฉยๆอ่ะ แล้วมันก็ไปของมันเองพี่ฝน
เย้ได้แล้วจับจังหวะได้แล้วหุยอันนี้เป็นแบบปริศนาเหรอ
คือ ไปของมันเองเฉยเลย
พี่เอกข้างบนนี้มันเป็นแบบ
เอ้า
เครื่องหมายปริศนาเครื่องหมายคำถามอ่ะ อ๋อรู้แล้ว มันจะแบบสุ่มให้เรา เออหือมันจะแบบสุ่มซ้ายขวาซ้ายขวา
เหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าจอร์จฉันว่าเราไปแบบนี้เถอะ
เฮ้ยไป
ถูกต้อง
อย่างนี้เหรอ พี่ฝนพี่เอ
ถูกต้องแล้วจอร์จ
กไปอย่างนี้เฉยเลยอะ
ฮึบ ค่อยๆไป นี่ ถ้าใครแบบไม่ใช้สปริงได้นะ คนนั้นคือแบบเก่งมากเลยทุกคน เฮ้ย พี่เอก พี่ฝน 98% แล้วนะ ถามว่ายังมีต่อไหม
อืม
คงมีต่อ
นี่พี่เอกกำลังขึ้นไปเนี่ย
เหลืออีก 2% เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ฝนจะยืนคอยพี่เอกตรงนี้ก็แล้วกันนะ
เหรอ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวพี่เอกจะตามไปนะแป๊บหนึ่งนะ
เพราะว่าชนะใสๆอยู่แล้ว
ไปแอบหลับก่อนไหม
เดี๋ยวขอนอนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ มาช้าจังเลย
ก็บอกว่ามาช้าแต่มานะ
เร็วเข้า
กระโดดอยู่เนี่ยโอ้โห โอ้โห ทุลักทุเล เอ้าพี่เอกหลุดมานี่
สายเป็นงูเลยอะ เย
เออ้
ถึงแล้ว ยืนรอตั้งนาน
ถึงแล้ว อืม
เฮ้ย ยืนรอตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ย เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบคลิปของน้องยองฮีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ยองฮี1
ยองฮี2 3 4
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บายบายจ้า
เดี๋ยวขอแวะดูตรงนี้หน่อยมีอะไรบ้างเป็นรางวัล เฮ้ยพี่เอกมีทรงผมใหม่
ไหนอะ
นี่ไง เดี๋ยวพี่ฝนขอทรงผมอันนี้ เอ้ย อะไรเนี่ย
ทานตะวันมาเลยเอานี้ดีกว่า
<laughs> น่ารัก น่ารักสดใส
อืม
อันเนี้ยสีชมพู อุ้ย ใส่ได้หลายอันเลยอะ เดี๋ยวก่อนขอเอาออกก่อนได้เปล่าอะ ขอใส่ทีละอันได้ไหมอะ